สวัสดีค่ะ วันนี้ซินจะมาทำไอศครีมง่ายๆให้ดูนะคะว่าทำยังไงบ้าง ส่วนผสมก็มีวิปครีม นมข้น แล้วก็ช็อกโกแลตอย่างที่เราชอบนะ ว่าเราจะใส่แบบไหน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเทวิปครีมลงแล้วนะ มันห้าเดซิลิตร แล้วก็ปั่น คือตีวิปครีมแบบไม่ต้องให้มันแข็งมากนะ แค่มันแบบ ฟูแบบพองพองตัว ครีมให้มันเป็นเนื้ออย่างเงี้ย เนี่ย เข้าที่ละ ตี มันเป็นเนื้ออย่างเงี้ย เห็นไหม คือไม่ต้องให้มัน หนามากอะ แล้วต่อไปฉันจะใส่นมข้นนะ ลงไป มันเป็นไอศครีมที่นิ่มละเอียดอะแล้วทานง่าย ทำง่ายด้วย แล้วก็คน คนแบบเบาๆ อย่ามือหนัก คนให้เป็นลายเดียวกัน ทางเดียวกัน เนี่ยมันจะออกมาเป็นอย่างนี้ ฉันก็จะใส่ช็อกโกแลตที่ฉันทำนะ ลง แล้วซินจะเหลือไว้โรยหน้าด้วย ไม่จะคนให้มันเข้าเนื้อกัน ไม่เทใส่
เซตเทประมาณ
เทใส่ในนี้ โอ้ย ล้น มันก็จะโรยหน้าด้วยช็อกโกแลต ตบท้าย เสร็จแล้ว ไอศกรีมช็อกโกแลต ได โคลา
บอกว่าลองชิมด้วยกันนะมากเลย
ไม่อยากแล้วเราเราซิจะแช่ตู้เย็นแช่ช่องฟรีซนะสี่ชั่วโมงประมาณสี่ชั่วโมงเราก็จะได้กิน ขั้นตอนสุดท้ายซินจะปิดด้วย เขาเรียกอะไร ที่ครอบนะคะ ด้วยอะไรเนี่ยเขาเรียกไม่รู้อะภาษาไทย
พลาสติกใส
พลาสติกใสนะคะ ปิดแล้วก็ไปแช่ช่องฟรีซ ซินจะปิดอีกทบหนึ่ง โอ้ย เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวรอมาชิมกันติดตามว่าเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่เสร็จแล้วนะคะโฉมหน้าไอศครีม หาช้อนตักไอศครีมไม่เจอ <laughs> ก็เลยเอาช้อนธรรมดาตัก ทำให้ดู เห็นไหม นี่ อย่างนี้ เห็นไหมคะ โอ้โห น่ากินชิบ อยากให้ทุกคนลองทำแล้วมันง่ายมากเลย เราไม่ต้องไปซื้อด้วย แล้วเรากะด้วยว่าไม่หวานมากอะไรมากอย่างเงี้ย ลองทำดูนะคะ